อุ้ย เต็มตีนไหมล่ะมีคนเพิ่งบินไปอีกแล้ว มีกิจปิดช่วยเลยกูดูส่งรู้เลย
ไม่ได้วอร์มไม่ได้วอร์มใจเย็น
มีกิจปิดช่วยเลย ชั้นสองพี่
ชั้นหนึ่ง
อ๋อ มีคนขึ้นกระสวยไปแล้วอะ
ชั้นหนึ่ง ชั้นหนึ่งมาอีกตัวหนึ่ง
อ่า
บอทใช่ไหม
เนี่ยทำไม damage ชอบไม่ขึ้นวะ
มีคนมาเออ ขึ้นไปหามึงแล้ว
แหว
ขึ้นไปแล้ว มันอยู่บนกระสวยอีก
คนนะเนี่ยอันนี้ไม่ใช่บอทนะ
คนเนี่ย มันเพิ่งโดดมา
อ๋อ
เพื่อนมันนั่นแหละ
ถ้าผีไฟไม่เข้าหัวกูตายนะ
BTR no one โอเคโอเคบายบาย เจอกันเจอกัน มึงก็ไปดู BTR นู่น
ส่งเลยอ่ะส่งแขกอ่ะเสียวเออ
เออ
โอ้ยตีนเต็ม ห้องน้ำ นี้
Watch out!
อุ้ยเฮีย
มันขับรถมาปะ
ไม่ขับขับรับขับช่วยเพื่อนอยู่แล้ว มันยิง เลย
หนองน้ำเหรอ
หลังหินตัวหนึ่งหินซ้ายใกล้ๆตัวหนึ่ง เนี่ย
Watch out!
มีหนึ่ง
มันไม่โผล่อะไม่กล้าเดิน
เดี๋ยวมันต้องรับเพื่อนพี่
กดไว้กดไว้
เสียเวลาชุบอีก ไม่ได้ออก มันมีรถเทสลา
ไม่มันเจ็บอีกตัวหนึ่ง รถมันเหมือนระเบิดละ น็อกสองเลย
ซิกแซก
Thank you for taking Hyperline. Good luck.
เหลือตัวเดียว
ตายหมดปะ
ไม่อ๋อหมดวะเออหมดแล้วรถที่ระเบิดตายเรียบ
ใช่ใช่กูยิงกดรถระเบิด สายหลุด
เออเวลาช็อตปุ๊บมันจะหลุด
เออ กูว่ามันเป็นที่ HDMI ไม่ได้เอ๊ะ
แล้วคือเสียงผมหายด้วยไงพอเสียงมันหายแล้วเวลาบวกไงบางทีเราหันใจโลไวๆอะไอ้เหี้ยเสียงหายบ้างเกมค้างบ้างมันก็แบบยิงไม่ทัน
เฮ้ยนอนอยู่
เสิร์ฟถึงบ้าน ไม่มี
อยู่ชั้นบนดาดฟ้า
ไฟเหรอไม่ต้องไฟ ใส่หูฟังก่อนก่อนอื่นเลยก่อนมาเล่นเกมเนี้ย อุ๊ยอุ๊ย
ไม่น็อก ขาดนัดหนึ่ง
ผมยิงไม่ได้พี่มันเป็นเอ็นบักอะ
โอ้ ทำไมมันไม่ตายอ่ะสไนกูสองนัดอีกแล้วเนี่ย
ผมยิงไม่ได้มันเป็นเอ็นบักอะ
โอ้ไป
เฮ้ยใจเย็น
วันนี้เอาอีกไอ้เหี้ยสไนสองนัดไม่ตายกูเหลือจะเชื่อ
แต่สเปรย์บนรถ
น่าจะตัวเดียวนะ
เดี๋ยว ใส่ปะ
นี่หน้ากู น็อกน็อกน็อก แต่จริงสายในเรื่องจริงมึงใช้อันนี้ไปอ่ะกูบอกเลยกูให้มึงเหวี่ยงใจโล360องศาเลยยังไม่หลุดเลยกูไม่เคยหลุดเลย
เออดีกว่าเยอะแบบไม่หลุดเลยเนี่ยก็นั่งหมุนเล่นอยู่ไม่หลุดเลย
แต่สายไอ้ HDMI อันใหญ่ๆอ่ะกูว่าอันนั้นอ่ะมันเป็นที่สายเว้ยมันไม่ได้เป็นที่ไอ้ตัวบิลกินหรอกมันเป็นที่สาย ไหน flare gun วะ ไม่เห็นแสงเลย
ไม่เขาโพเอาเขานี้
เอาเหี้ย
เลย
กูเรียกเขาโพคือตรงนี้ อันนั้นกูเรียกเขาแดงที่มึงไปอ่ะ
อะไร เออผมโทษเรียกผิด
มึงนี่มั่วปะเนี่ย
ผมเรียกทุกเขาว่าเขาโพ
อ๋อ แล้วทำไมมึงเรียกเขากูว่าเขารถฮอกที่บ้านตรงรถฮอก
ก็มันอยู่ตรงรถฮอกไง
อ่ะแล้วตรงนี้อยู่ตรงรถแล้วตรงนี้อยู่ตรงโพตรงไหน ตรงนี้อยู่ตรงจิ๊กซอว์ไม่เรียกเขาจิ๊กซอว์
มันคือสิทธิ์ของโพชิงกีตรงเนี้ย
มึงมั่วละ มึงตีกรอบไปเรื่อยอ่ะมึงซื้อที่มั่วซั่ว
เฮ้ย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 เปิดน็อกดาวน์
โอ้ย
แต่มันมีตัวหนึ่งนะ
เห็นแล้ว สอง
มันเป็นมันสโมก เป็นรถมาจอดข้างล่างว่ะ
อยู่ในสโมกอีกตัว
เนาะ
ไม่ใช่สโมกละหลังต้นไม้ โดนไปนัด
ไม่โดนพี่หลังทำไม
เฮ้ยเฮียมีคนยิงกูนอกเหนือจากตรงนั้น
อ้า เหี้ยเนี่ยมึงโอ้โหเบอร์ไหน
มีชื่อที่เรียกด้วยใช่ใช่ต้องมีชื่อเรียกครับบางทีมันจะได้เข้าใจง่ายเวลามูฟ
เลขมาแล้วอ่ะ
ไม่งั้น มันจะเป็นแบบ เขานั้นแหละเขานั้นแหละไปเขานะเขานู้นอ่ะเขาไหนอ่ะทีนี้
เขาไม่รักเราอะ
สวัสดีมิสเตอร์บูเบสวัสดีครับ FC ขอบคุณครับ อย่าไปพิมพ์ฝัดอีกนะโดนแบนจริงนะ ผมพูดจริงนะ อันนี้ถือว่า
ดินเข้าห้องก่อนละเอาของผมไป
พิมพ์เล่นๆไม่อะไปเลย
เจอกันวัยรุ่นอเมริกา
อืม พี่เป็นคนราชบุรีครับอยู่ตัวเมืองเลย โอ้ยิงไม่โดนเลยวะ ความไวอยู่ตามโค้ดที่ปักหมุดเลยนะครับ อะไรโอ้ตายวงกูจะหลุด เขายอมตายวงเลยเหรอ
พี่สามารถช่วยชีวิตได้แค่หนึ่งคนเท่านั้น
เขาหมายถึงโค้ดเปล่าก็เขาบอกขอรหัส <laughs> รหัสผมยิงไม่ตรงอยากได้ของพี่